สวัสดีนะครับจาก Siam Amulet Shop ครับวันนี้เรามีพระ มานำเสนอนะครับคือพระองค์นี้เนี่ย เดี๋ยวให้เพื่อนสมาชิกดูก่อนนะครับพระองค์นี้เนี่ย ตัวองค์พระเนี่ยนะครับ เขาเอาตัวอลูมิเนียมฟอยล์เนี่ย ติดเอาไว้นะครับนี่เป็นตัวอลูมิเนียมฟอยล์นะครับ การที่เขาอลูมิเนียมฟอยล์ติดไว้เนี่ยมันทำให้ผิวของตัวองค์พระเนี่ย มีกาวติดอยู่เต็มเลยนะครับที่เห็นมันๆนี่ก็คือเป็นกาวของตัวอลูมิเนียมฟอยล์นะครับที่ติดอยู่ที่องค์พระนะครับ ทีนี้เนี่ยผมเนี่ย ก็มีความคิดว่าจะต้องล้างทำความสะอาดโดยการเอากาวตัวนี้ออกนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่า พระองค์นี้เนี่ยน่าจะเป็นเนื้อพระน่าจะเป็นเนื้อเบญจสิรินะครับ น่าจะเป็นพระสายวังครับ ที่เขาเรียกกันพระสายวังสายวังนะครับอาจจะเป็นวังหน้าวังหลวงสุดแท้แต่ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าผมมองดูว่าเนื่องจากข้างหลังเนี่ยมีตาครุฑนะครับมีเป็นตาปั๊มครุฑผมส่องดูแล้วเนี่ยตัวครุฑเนี่ยปั๊มลงไปมีลวดลายพอสมควรผมก็คิดว่า น่าจะเป็นพระที่มีอายุน่าจะเกิน100 ปีนะครับ ทีนี้ถ้าเราล้างด้วยน้ำปกติธรรมดาเนี่ยก็ไม่ออกนะครับกาวพวกเนี้ยมันจะติดแน่นเลย นะครับ ผมก็ มีความคิดว่าเราต้องใช้สารละลายในการที่จะทำละลายตัวกาวพวกนี้ออกจากผิวพระนะครับ อันนี้ได้เพื่อนสมาชิกดูก่อนนะครับ ก็จะเห็นเป็นคราบนะครับเป็นคราบแล้วก็มีด้านบนเนี่ยก็คือตัวอลูมิเนียมฟอยล์ที่แกะไม่ออกนะครับ พยายามเกลี่ยพยายามแกะแล้วแต่ว่า ไม่ออกครับตัวนี้ ทีนี้เนี่ยผมก็มองดูมันก็จะมีสารตัวหนึ่งบางคนเขาก็ใช้ลอนสันนะครับ บางคนก็ใช้หลายน้ำยาล้างน้ำยาที่เขาเคลือบพลาสติกอะครับ แต่ในส่วนของผมตรงนี้ก็คือผมจะใช้ตัว น้ำยาล้างเล็บนะครับอันนี้น้ำยาล้างเล็บทีนี้ผมก็ไปดูที่เซเว่นนะครับอันนี้คือน้ำยาล้างเล็บที่เซเว่นนะครับตอนแรกก็ซื้อมาแล้วนะครับ แล้วก็ กำลังคิดว่าจะลองล้างดูนะครับ แต่ว่าพอเอาไปใช้กับ ลองทาลองเทออกมาแล้วปรากฏว่ามันมีปัญหาว่า น้ำยาล้างเล็บของเซเว่นอันเนี้ย มันจะมีสีอยู่ด้วยนะครับที่เห็นขวดเห็นน้ำชมพูชมพูนี่คือน้ำเขาเป็นสีชมพูอย่างนี้เลยนะครับตัวเนี้ยมันจะมีปัญหาว่าพอเวลาล้างปุ๊บเนี่ยที่ผมเคยเจอนะครับเคยล้างพระองค์อื่นเนี่ยตัวน้ำยาล้างเล็บองค์เนี้ยอันเนี้ยเวลาล้างปุ๊บเนี่ยคือคราบกาวพวกนี้มันออกนะครับแต่ปัญหาคือไอ้สีชมพูที่อยู่ในน้ำยาล้างเล็บเนี่ยมันดันไปอยู่ที่องค์พระแทนครับอันนี้ก็ถ้าเพื่อนสมาชิกจะเอามาล้างผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่าน้ำยาล้างเล็บอันนี้เนี่ยเขาล้างออกจริงๆจริงๆก็คือล้างออกนะครับตัวคราบกาวคราบสิ่งสกปรกแต่มันมีปัญหาก็คือว่าตัวสีชมพูที่อยู่ในน้ำยาล้างเล็บตัวเนี้ย มันติดที่องค์พระแทนครับอันนี้เราก็จะไม่ใช้นะครับ วันนี้ผมไปซื้อมาเป็นขวดอย่างนี้เลยครับนี่ครับน้ำยาล้างเล็บแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้เข้าโฆษณานะฮะอันนี้ไปซื้อมาที่ลองใช้นะครับ ออเรติสนะครับน้ำยาล้างเล็บเกรด A เลยจะสังเกตว่าตัวน้ำยาล้างเล็บเนี่ยมันจะใสนะครับตัวนี้จะใส นะครับจะใสแบบนี้เลยนะครับเวลาล้างออกมาแล้วเนี่ยมันจะไม่มีสีไม่มีกลิ่นอะไรไปติดอยู่ที่องค์พระนะครับ อันนี้ก็คือที่เราจะใช้นะครับทีนี้อุปกรณ์ที่ประกอบเพิ่มเติมในการล้างครั้งนี้นะครับก็คือจะมีขวดครับอันนี้ขวดแก้วนะครับเพราะว่าน้ำยาล้างเล็บมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือว่าพอเวลาล้างแล้วเนี่ยมันจะระเหยเร็วมากครับตอนแรกล้างใส่ในแก้วธรรมดานะครับแล้วก็คนไปคนมาปรากฏว่ามีปัญหาครับแป๊บเดียวน้ำยาล้างเล็บระเหยหมดเลยครับ แล้วล้างถ้าเป็นคราบเยอะขนาดนี้เนี่ยต้องทิ้งไว้เป็นวันนะครับ กว่าจะออกมาหมดนะครับยังไม่แน่ใจเลยว่าผ่านไป24ชั่วโมงจะออกมาขนาดไหนนะครับ ก็ผมก็เลยเตรียมเป็นขวดแก้วนะครับแล้วก็มีฝาปิดแบบนี้นะครับเพื่อจะให้น้ำยาล้างเล็บเนี่ยจะได้ไม่ออกนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดแล้วนะครับก่อนจะทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับองค์พระนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องบอกท่านก่อนนะครับเพราะว่าพระทุกองค์เนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นะครับก็ต้องเรียนท่านนิดนึงว่าเรามีความจุดประสงค์ก็คือว่า ตรงนี้เนี่ยก็คือมีความประสงค์ต้องการจะเอาคราบกาวที่อยู่ในองค์พระออกนะครับ ก็ถ้าอันไหนทำไปแล้วไม่เหมาะสมหรือว่า ไม่สมควรยังไงก็ต้องขอกราบขออภัยมาณที่นี้นะครับแต่ก็เพื่อที่จะเอากาวแล้วก็คราบสิ่งสกปรกต่างๆที่ติดอยู่บนองค์พระเนี่ยนะครับออก คราบอลูมิเนียมฟอยล์พวกนี้ออกนะครับก็มีความจำเป็นต้องล้างครับ ก็ยังไงต้อง ก็ขอขมาไว้ก่อนเลยนะครับถ้าทำให้เหมาะสมยังไงก็ต้องกราบขออภัยทีนี้วิธีการนะครับที่ผมทำก็คือ อันดับแรกเราก็เอา ตัวองค์พระเนี่ยนะครับ ก็ลองพิจารณาดูก่อนว่าองค์พระเนี่ยสามารถจะใส่ลงไปในแก้วของเราได้ไหมนะครับ ตัวแก้วตัววัสดุอะไรต่างๆเราก็ต้องล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับเช็ดให้เรียบร้อย นะครับ อันนี้เดี๋ยวก็เตรียมตัวขวดก่อนนะครับ เช็ดล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็ต้องมาทำความสะอาดมีการเช็ดการล้างนะครับ ก็ต้องเช็ดให้เรียบร้อยนะครับ มีสิ่งสกปรกอะไรข้างในก็เราก็ล้างออกทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวผมเช็ดทำความสะอาดตัวขวดนิดหนึ่งนะครับ ก็อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ให้เพื่อนสมาชิกดูเป็นข้อมูลไว้พิจารณานะครับจะทำตามไม่ทำตามอันนี้สุดแท้แต่นะครับ บางท่านเขาก็ไม่ทำอะไรนะครับได้พระมาเขาก็จะเอาแบบสภาพเดิมๆนะครับ หรือว่าดูแล้วเนี่ยชอบ มีคราบมี ผงมีอะไรพวกนี้บางคนเขาก็ชอบแบบว่าเดิมๆนะครับดูเก่าๆนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวผมก็คือว่าผมจะดูว่าถ้าพระมีความสกปรกเนี่ยพระผงพระเนื้อโลหะอะไรพวกนี้ผมก็จะล้างนะครับเพราะว่าสิ่งสกปรกพวกนี้บางทีมันทิ้งไว้นานๆแล้วมันจะ กัดกินตัวเนื้อพระโดยเฉพาะพระโลหะนะครับถ้ามีเป็นคราบสนิมอย่างเงี้ยฮะ บางคนเขาก็จะแบบว่าอยากได้แบบมีสนิมสนิมนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ามันนานๆไปมันจะผุนะฮะ อันนี้เราก็เอาพระนะครับลองหลวงพ่อใส่ดูก่อนนะครับว่าได้ไหมโอเค อยู่ในกระป๋องพอดีนะครับ มีความสูงไม่เกินนะครับก็สามารถที่จะใส่ได้ละนะครับ อันนี้เราก็เช็ดนิดนึงเพราะว่ากระป๋องยังขวดยังสกปรกอยู่ นะฮะ ถ้าพระมีอายุเนี่ยนะครับแล้วก็มีอายุมากพอสมควรนะครับพระจะมีความแกร่งนะครับ จะไม่มีปัญหากับพวกน้ำยาล้างเล็บนะครับหรือว่าพวกน้ำบางคนเขาก็ไปต้มน้ำร้อนบางคนไปใส่ น้ำกรดอะไรพวกนี้นะครับเพื่อกัดผิวนะครับแต่ว่าอันใส่น้ำกรดเนี่ย ถ้าเป็นพระผงไม่แนะนำนะครับเพราะว่าพวกน้ำยาอะไรอะ น้ำยาล้างห้องน้ำบางคนก็ใช้น้ำยาล้างห้องน้ำอันนี้เขาจะมันจะกัดผิวพระนะครับเพราะว่ามันมีฤทธิ์เป็นกรด เวลามันลงไปที่ผิวพระแล้วเนี่ยมันจะกัดทุกอย่างเลยนะครับทั้งพื้นผิวทั้งอะไรมันก็จะทำให้ตัวองค์พระเสียหายนะครับแต่พวกน้ำยาล้างเล็บเนี่ยมันเป็นสารละลายนะครับพวกนี้มันจะไม่ทำปฏิกิริยากับพวก เนื้อผิวของตัวผิวพระนะครับ มันก็จะเป็นตัวเพียงแค่เป็นตัวทำละลายในส่วนของตัวกาวออกมาเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้แล้วก็องค์พระใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะเทตัวน้ำยาล้างเล็บลงไป สักครู่นะครับ ปรากฏว่า ฝาพลาสติกข้างในของขวดน้ำยาล้างเล็บแกะไม่ออกนะฮะเดี๋ยวต้องหาอุปกรณ์ในการแกะนิดนึง เพราะว่ามันจะมีกลิ่นระเหยนะครับ เขาก็จะปิดฝามาสองชั้นอย่างดีเลย สักครู่นะครับ ถ้าสะดวกต้องทำในที่โล่งนะครับเพราะว่าตัวน้ำยาล้างเล็บเนี่ย มันจะระเหยเร็วมากนะครับโอเค ได้ละแล้วทีนี้เราก็จะเทลงไปนะครับ เราก็จะแช่ท่านทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะแช่ท่านทิ้งไว้อย่างนี้นะครับในขวดอย่างนี้ครับ เพื่อที่จะละลายตัวกาวออกมานะครับ เวลาปิดก็ต้องปิดฝาให้ดีนิดนึงนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเราก็รอดูนะครับ ผมก็จะแช่ได้ไว้อย่างนี้นะครับ ประมาณ 24 ชั่วโมงครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มาติดตามดูกันใน EP 2 อีกทีนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับ จาก Siam Amulet Shop ครับผม สวัสดีครับ